ครับผม สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์จากไฟบ้านนะครับ สำหรับรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า KTB-10 ครับ จะเป็นยี่ห้อของ CAIBO นะครับ สำหรับความพิเศษของเครื่องชาร์จแบต KTB-10 รุ่นนี้นะครับ จะสามารถเลือกชนิดของแบตเตอรี่ได้นะครับผม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบตน้ำแบตแห้งหรือว่าการฟื้นฟูแบตนะครับ แล้วก็ยังสามารถเลือกกระแสในการชาร์จได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง แอมป์ หก แอมป์ สิบ แอมป์ นะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับขนาดของแบตเตอรี่นะครับผม สำหรับโหมดการชาร์จนะครับ จะแสดงด้วยสถานะไฟ แอล อี ดี นะครับ สำหรับเครื่องชาร์จแบตตัวนี้นะครับ ด้าน Input นะครับ ก็จะเป็นจากไฟบ้านนะครับ จะเป็นปลั๊กแบบอินเตอร์ครับผม จะเป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็ด้าน Output นะครับ ก็จะเป็นขั้วคีบแบตนะครับ สองตัวนี้สีแดงก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ สีดำก็จะเป็นขั้วลบ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันก่อนเลยนะครับ สำหรับเครื่องชาร์จแบตรุ่นนี้นะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้เลือกชนิดของแบตหรือว่ากระแสนะครับ ตัวเครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ โดยการเลือกชนิดและกระแสนะครับ จะทำการเลือกได้โดยกลได้โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ สองปุ่มนี้ อันนี้เลือกกระแสนะครับ อันนี้เลือกชนิดของแบต ด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นแบตแบบน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นแบตแห้ง อันนี้ก็เป็นการฟื้นฟูแบตนะครับ นี่เป็นกระแสที่ สอง แอมป์ หก แอมป์ แล้วก็ สิบ แอมป์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟแสดงสถานะด้านซ้ายกันนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ จะเป็นไฟแสดงสถานะว่าตัวเครื่องกำลังเปิดใช้งานอยู่นะครับ สัญลักษณ์ต่อมาตรงนี้ก็คือได้ทำการต่อขั้วสองขั้วนี้นะฮะ เข้ากับแบตเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับ เป็นรูปสายฟ้าตรงนี้นะครับ ก็คืออ่าเป็นการกำลังชาร์จนะครับ เป็นโหมดที่ตัวเครื่องกำลังชาร์จอยู่ แล้วก็ไฟด้านบนนะครับ ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะว่าแบตเต็มแล้วนะครับ ตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียว สามตรงนี้จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาดูการทดสอบการทำงานกันเลยนะครับครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบการทำงานของเครื่องชาร์จแบตรุ่น KTB-10 ตัวนี้กันเลยนะครับ โดยผมจะทำการชาร์จแบต อ่า เป็นแบตมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบต สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับ ไฟแสดงสถานะว่าเครื่องเปิดอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาคีบแบตนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตได้ว่าไฟแสดงสถานะตัวที่สองติดแล้วนะครับ ก็คือเราได้ต่อขั้วเรียบร้อยแล้ว แต่ไฟแสดงสถานะตัวที่สามยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเลือกชนิดของแบตก่อนนะครับ สำหรับแบตมอเตอร์ไซค์ลูกนี้นะครับ จะเป็นแบตแบบแห้งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเลือกเป็น โหมด เอ จี เอ็ม นะครับ แล้วก็ มีขนาด ห้า แอมป์นะครับ ผมจะเลือกกระแสในการชาร์จอยู่ที่ สอง แอมป์นะครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกนะครับที่เครื่องไม่ทำงาน พอเราเลือกกระแสและชนิดของแบตแล้ว ไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับ ก็จะติด ก็คือตอนนี้เครื่องกำลังทำงานแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ จะมีพัดลมระบายอากาศอยู่ด้านข้างนะครับ ผมไม่ต้องห่วงเลยว่าตัวเครื่องจะร้อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทิ้งไว้ให้ เครื่องชาร์จแบตทำงานก่อนนะครับผม สำหรับหลักการทำงานนะครับ เครื่องชาร์จแบตรุ่นนี้นะครับ ก็ จะทำการชาร์จกระแสอยู่ที่ สอง แอมป์ตามที่ผมเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือว่า กระแสจะจ่ายมาเต็มที่อยู่ที่ สอง แอมป์ครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ แบตเตอรี่ใกล้เต็มนะครับ ก็กระแสก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับผม พอเต็มเสร็จก็จะขึ้นไฟเขียวตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็จะตัดการทำงานไปเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทดสอบโดยการ ใช้คลิปแอมป์วัดนะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับ กระแสที่ไหลออกมานะครับผม จะค่อยๆลดลงนะครับ เดี๋ยวเรามาทิ้งไว้ให้เครื่องชาร์จแบตทำงานกันสักระยะหนึ่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนแบตเต็มนะครับ ตัวเครื่องจะโชว์สัญลักษณ์อะไรขึ้นมาบ้างนะครับผม ครับผม ตอนนี้แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า ไฟสถานะด้านบนติดนะครับ ไฟสถานะสีเขียวแสดงว่าแบตเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ ไฟตรงจุดนี้จะถูกตัดออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดกระแสที่ออกจากตัวเครื่องกันนะครับผม ไหมครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดนิดๆนะครับ ก็ยังพอมีกระแสไหลออกมาบ้างนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทดสอบกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ขนาดกลางนะครับ เป็นของรถเก๋งครับผม ครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาทดสอบเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ รุ่น KTB-10 กับแบตเตอรี่ชนิดน้ำนะครับ สำหรับแบตตัวนี้นะครับ จะเป็นแบต ขนาด สี่สิบห้า แอมป์ สิบสอง โวลต์ นะครับ ที่ใช้ใส่กับรถเก๋งนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกโหมดของ ในการชาร์จกันก่อนเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ให้เลือกเป็น เอส ที ดี นะครับ หรือว่า Standard นะครับผม แล้วก็เลือกกระแสไปที่ หก แอมป์ นะครับ ตอนนี้เครื่องทำการชาร์จแล้วนะครับ การเลือกกระแสที่เหมาะสมในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ คือการเอาขนาดของแบตเตอรี่นะครับ คูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะออกมาเป็นกระแสที่เหมาะสมในการชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งให้เครื่องชาร์จแบตทำงานก่อนนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ทดสอบการทำงานของโหมดแบตแห้งและแบตน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับโหมดฟื้นฟูอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมยังไม่ได้แนะนำนะครับ โดยโหมดนี้นะครับ ตัวเครื่องจะทำการจ่ายแรงดันนะครับ และกระแสไปที่แบตเตอรี่ เพื่อละลายคราบนะครับ หรือว่าสารที่เกาะบนแผ่นธาตุนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้แบตเตอรี่ประจุไฟไม่เข้า หรือว่าที่เรียกกันว่าแบตเสื่อมนั่นเองนะครับผม สำหรับเครื่องชาร์จแบตตัวนี้นะครับ มีขนาดเล็กนะครับ พกพาได้สะดวกนะผม กระทัดรัด สามารถใส่กระเป๋าไปใช้ในที่ทำงานได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็ สามารถสั่งซื้อเข้ามาตามช่องทางที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ